ผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง เป็นเรื่องที่ผมได้ไปเจอมาเองเมื่อตอนยังหนุ่ม สมัยนั้นผมอายุ ยี่สิบ กว่าๆเองครับ ช่วงนั้นผมติดตามคณะลิเกมาหาเลี้ยงชีพ เป็นลูกมือเล็กๆ ช่วยยกของกลางเวทีหรือตามไปช่วยขนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย ไม่ได้มีบทบาทอะไรสำคัญหรอก แต่ใจผมน่ะชอบบรรยากาศของคณะลิเกมาก มันครึกครื้น มีเสียงดนตรี เสียงคนปรบมือ แล้วก็ตามต่างจังหวัดต่างหมู่บ้าน ได้เจอผู้คนแปลกหน้าไปเรื่อยๆ ครั้งนั้นเป็นช่วงออกพรรษา คณะเราได้งานใหญ่ครับ มีคนจากหมู่บ้านหนึ่งทางอีสานว่าจ้างให้ไปแสดงลิเกกลางทุ่งนา หมู่บ้านนี้อยู่ห่างออกไปพอสมควรต้องนั่งรถบรรทุกคณะไปทั้งคืนกว่าจะถึง ตอนรถจอด ผมจำได้แม่นเลยมันเป็นทุ่งโล่งกว้าง แต่พอหันไปอีกด้าน กลับเป็นป่าดงดิบแน่นทึบ ลมกลางทุ่งพัดเอื่อยๆ กลิ่นหญ้าแห้ง กลิ่นดินชื้นมันตีขึ้นจมูก บรรยากาศไม่ค่อยคุ้นสักเท่าไหร่ หัวหน้าคณะบอกว่า เจ้าภาพเขาขอให้มาตั้งเวทีตรงนี้ เพราะมันกว้างจุคนได้เยอะ ตอนนั้นผมก็ไม่ได้คิดอะไร รีบช่วยยกเสากลางเวทีเพราะงานแบบเนี้ยต้องแข่งกับเวลา แต่พอเราตั้งเวทีไปได้ไม่กี่ชั่วโมง ก็มีคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเดินเข้ามา มองเวทีเงียบๆอยู่พักหนึ่ง แล้วกระซิบกับหัวหน้าคณะว่า พ่อหนุ่ม ที่ตรงนี้มันไม่ใช่ที่เล่นสนุกนะ รู้กันอยู่ทั้งหมู่บ้านว่าเจ้าที่ตรงเนี้ยแรงนัก เดิมมันเป็นลานเก่าไม่มีใครกล้าใช้หรอก หัวหน้าคณะก็ยกมือไหว้ แต่ด้วยค่าจ้างที่ได้รับมันสูงกว่าปกติหลายเท่า ก็เลยปฏิเสธไม่ได้ ท่านบอกเพียงว่า เดี๋ยวจะทำพิธีจุดธูปบอกเจ้าที่ก่อนแสดง ไม่เป็นไรหรอกนะ ผมจำได้เลยว่าตอนยกเวที มือไม้เย็นเฉียบทั้งที่แดดยังแรง ลมมันเหมือนพัดวนอยู่ตรงเวทีตลอดเวลา ใบไม้ในป่าด้านหลังสั่นเกราว ราวกับมีใครเดินผ่านทั้งที่ไม่มีคน ตกค่ำวันนั้น เรามีซ้อมไฟซ้อมเครื่องแต่งกายกันก่อน ปกติเวลาซ้อมเนี่ยมันก็สนุก หัวเราะกันโวยวาย แต่คืนแรกนี่สิ เงียบผิดปกติ ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เหมือนเสียงหัวเราะแผ่วๆ ลอยมาจากป่ามืดด้านหลังเวที หัวเราะสั้นๆ เหมือนผู้หญิงหัวเราะคิกคัก ทั้งที่รอบตัวไม่มีใครพูด ผมเงยหน้ามองไปรอบๆ เพื่อนลูกมือที่ยืนข้างกันก็ทำหน้างงๆเหมือนกัน มันหันมาถามผมว่า มึงได้ยินเสียงไหม เหมือนคนหัวเราะหวัก ผมพยักหน้า แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เพราะไม่อยากให้ใครตกใจ แต่ความรู้สึกในใจตอนนั้นบอกเลยว่า เหมือนเรากำลังทำอะไรที่ไม่ควรทำในที่ตรงนี้ คืนที่สองที่เรายังอยู่หมู่บ้านนั้น เป็นคืนก่อนการแสดงจริง เวทีก็เสร็จแล้ว นักแสดงก็ซ้อมเสื้อผ้าอยู่หลังเวที บรรยากาศครึกครื้นขึ้นกว่าวันแรกหน่อย แต่ในใจก็ยังแอบขนลุก เพราะผมจำเสียงหัวเราะเมื่อคืนได้แม่น ตอนหัวค่ำระหว่างที่ผมนั่งพักอยู่หลังเวทีกำลังดื่มน้ำเย็นๆหายใจให้หายเหนื่อย ผมเห็นเมื่อมีใครเดินผ่านไปตรงชายป่าด้านหลังเวทีแวบเดียว เท่านั้นเป็นเงาดำยาว คล้ายผู้หญิงใส่ผ้าถุง ผมยาวปรกหน้า แต่ตอนที่หันไปมองอีกที ก็ไม่เห็นแล้ว ผมเอะใจมากเลยถามพี่ลูกมืออีกคนว่า เมื่อกี้มึงเห็นคนเดินผ่านไปไหม มันตอบว่าไม่เห็นว่ะ มึงตาฝาดหรือเปล่า ผมก็เลยเงียบไป แต่ในใจมันไม่ใช่แค่ตาฝาดแน่ๆ พอตกดึกเรามีพิธีเล็กๆ ตามที่หัวหน้าคณะบอก คือจุดธูปบอกเจ้าที่ก่อนจะเล่นจริง เขาจุดธูปเก้าดอกวางกลางลาน พูดขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางว่า คืนนี้กับพรุ่งนี้จะมีการแสดงขอให้ผ่านไปด้วยดี อย่าได้มีอุปสรรค แต่ทันทีที่ธูปติด ลมแรงพัดวูบจนเปลวไฟจากตะเกียงที่ตั้งเวที สั่นไหวราวกับจะดับ เสียงลมครางหิวหิวจากป่าดังขึ้น พร้อมกับกลิ่นเหม็นสาบเหมือนอะไรเน่าลอยมาในอากาศ ทั้งที่ไม่ควรจะมีกลิ่นแบบนั้น นักแสดงบางคนก็แอบพนมมือไหว้ บางคนบอกเหมือนมีคนยืนมองอยู่ข้างหลัง แต่พอหันไปก็ไม่มีใคร ระหว่างที่เรายังนั่งรวมกันอยู่หลังเวที ผมได้ยินเสียงดนตรีไทยเบาๆดังมาจากในป่า เสียงปี่ เสียงระนาด ลอยมาเบาๆ ทั้งที่วงดนตรีจริงของเรายังไม่ได้เริ่มเล่นเลย ทุกคนหันมามองหน้ากัน บางคนถึงกับหน้าเสีย พี่นักแสดงผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นว่า ตรงนี้เมื่อก่อนเขาเล่ากันว่าเป็นลานพิธีเก่า คนสมัยก่อนเขาจะทำละครนอก ลิเกบวงสรวงเจ้าที่ตรงนี้ พวกที่ตายไปแล้ว เขาก็ยังวนเวียนอยู่ ทันใดนั้น เสียงไม้ใบในป่าก็หักดังเปาะ ตามด้วยเสียงฝีเท้าวิ่งกราวกราวเหมือนคนหลายคนวิ่งรอบเวที พวกเราทุกคนเงียบกริบ หันมองรอบๆด้วยใจเต้นแรง แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ไม่มีใครปรากฏตัวมาเลย มีแต่เสียงวิ่งกับเสียงหัวเราะแผ่วๆ ลอยมากับลม
เขาถึงเวลาแสดงจริง ไฟตะเกียงถูกจุดเรียงรายรอบเวที เสียงกลองดัง ตุ้ม ตุ้ม ตามด้วยปี่พาทย์ขึ้นเพลง นักแสดงเริ่มออกมารำเปิดเวที ทุกอย่างดูปกติดีไปหมดครับ แต่สักพักเดียว ผมเริ่มรู้สึกว่า คนดูมันเยอะผิดปกติไปนิด เหมือนฝั่งด้านหลังของลาน คนจะเบียดกันแน่นมากกว่าด้านหน้า และส่วนใหญ่ที่ยืนอยู่ตรงนั้น คือคนใส่ชุดโบราณ เสื้อผ้าเก่าๆ สีตุ่นๆ ผู้หญิงก็ใส่ผ้าซิ่น ผู้ชายบางคน หัวโพกผ้าขาวม้า ตอนแรกผมก็คิดว่าอาจเป็นชาวบ้าน แต่มองดีๆ สีหน้าพวกนั้นมันแข็งทื่อ ไม่มีใครยิ้ม ไม่มีใครพูดหรือตบมือด้วยซ้ำ ยืนเรียงกันเงียบๆ มองขึ้นไปบนเวทีอย่างเดียว ผมขนลุกซู่ทั้งตัวเลยหันไปถามเพื่อนที่อยู่ข้างๆว่า มึง เห็นคนฝั่งหลังนั่นไหม เยอะกว่าด้านหน้าอีก เพื่อนผมทำหน้างงและบอกว่า มึงพูดอะไรของมึง ด้านหลังมันว่างเปล่า ไม่มีใครนั่งเลย ตอนนั้น หัวใจผมหล่นวูบลงไปที่ตาตุ่ม เพราะแปลว่า สิ่งที่ผมเห็นไม่ใช่คนจริง ๆ การแสดงดำเนินไปจนถึงฉากที่นางเอกออกมารำท่าร้องเพลงโต้ตอบกับพระเอก ทุกอย่างกำลังราบรื่น แต่ทันใดนั้น เสียงดนตรีของวงจริง ๆ ที่เล่นอยู่ก็สะดุดกึก เสียงปี่หายไปพักใหญ่เหมือนลมดับ เสียงกลองก็เบาลง แต่ที่น่ากลัวคือ ยังมีเสียงดนตรีอีกชุดดังขึ้นมาแทน มันเป็นเสียงปี่ เสียงระนาดที่ดังก้องอยู่ในป่า ทำนองเดียวกันกับที่วงเรากำลังเล่น แต่มันชัดเจน หนักแน่น และกดดันกว่ามาก ทุกคนในคณะหันมามองหน้ากัน บางคนถึงกับหน้าซีด เพราะรู้ว่าไม่ใช่เสียงจากเวทีเราแน่นอน นักแสดงที่รำอยู่ข้างหน้า เริ่มตัวแข็ง นางเอกถึงกับสะดุดล้มกลางเวที คนดูก็ร้องเฮกันไฮ แต่สิ่งที่ผมเห็นชัดคือ เงาผู้หญิงในชุดผ้าโบราณสีดำกำลังรำอยู่ตรงชายป่า ท่าทางช้าๆ แต่คมกริบ จ้องตรงมาที่เวที เหมือนกำลังประชัน รำ กับนางเอกของเรา ผมได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เบาๆ แต่ชัดมากว่า พวกมึง เอาของพวกกูไป ทันใดนั้น ไฟตะเกียงรอบเวทีก็ดับพรึบทั้งแถบ เหลือแค่แสงจันทร์ส่องลงมาทำให้เห็นเวทีที่เงียบสนิท ทุกคนทั้งคนดูทั้งคณะ กรีดร้องแตกตื่นวิ่งกันอลหม่านไปคนละทิศละทาง คนดูแตกฮือวิ่งกันกระเจิง คณะลิเกเราก็เก็บของไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ทุกคนตัวสั่นไปหมดครับ ไม่มีใครพูดถึงเสียงดนตรีป่า หรือเงาคนรำตรงชายป่าตรงๆ แต่แววตาของแต่ละคนมันฟ้องชัด ว่าทุกคนเห็น หรืออย่างน้อยก็รู้สึกว่า มีบางอย่างไม่ปกติ ผมกับเพื่อนวิ่งไปจนถึงบ้านพักที่คณะใช้รวมตัว เป็นบ้านไม้สองชั้นอยู่ไม่ไกลจากวัด พวกเรามุดเข้าไปในบ้าน หอบหายใจเหมือนเพิ่งรอดตายมาได้ แต่ความกลัวมันยังไม่จางไป หัวหน้าคณะที่คนเรียกกันว่าพ่อใหญ่กำชับเสียงเข้มว่า คืนนี้ใครอย่าออกจากบ้าน ไม่ว่าจะได้ยินเสียงอะไร อย่าเปิดประตูเด็ดขาดนำเสียงแกเด็ดขาดจนไม่มีใครกล้าแย่ง เราจะเลยนั่งล้อมวงกันอยู่ตรงกลางบ้าน ทุกคนทำท่าเหมือนอยากคุย แต่ก็ไม่กล้าเอ่ยถึงตรงๆ มีเพียงเสียงหอบเหนื่อย และลมหายใจถี่ๆคั่นบรรยากาศอึดอัดนั้น เวลาผ่านไปสักพัก เสียงสุนัขหลายตัวจากหมู่บ้าน ก็พากันเห่าหอนพร้อมกัน เหมือนมันเห็นอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอก ผมขนลุกขึ้นมาอีกรอบ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เพื่อนผมที่ชื่อไอ้พงษ์กระซิบเบาๆว่า มึง เสียงดนตรีได้ยินอีกไหม ผมเงี่ยหูฟัง มันเบามาก แต่จริง ผมได้ยินเหมือนเสียงปี่ เสียงกลองดังอยู่ไกลๆในป่า จังหวะเหมือนเมื่อคืนที่เราเล่น แต่ไม่ใช่ของเราแน่ๆ ทุกคนเงียบ จนมาทั่ง มีเสียงกุกกัก กุกกัก ดังขึ้นที่ระเบียงบ้าน เหมือนมีคนเดินวนอยู่รอบๆ เราทุกคนแข็งทื่อ พ่อใหญ่ลุกขึ้นเอาธูปมาจุดแล้วปักกลางห้อง กลิ่นควันคลุ้งไปทั่ว แต่เสียงฝ่าเท้ากลับชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ตึก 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 มันเดินวนอยู่ชั้นล่าง ก่อนจะเหมือนปีนขึ้นบันไดช้าๆทีละขั้น ทีละขั้น แต่สิ่งที่ผมแทบจะหยุดหายใจคือ เสียงนั้นไม่มีเงาของคนเดินเลย ไม่มีเสียงส้นเท้ากระทบไม้ชัดเจนแบบมนุษย์ แต่เป็นเสียงลากยาวหนักๆ เหมือนคนลากผ้าหรืออะไรเปียกๆมาตามผืน เพื่อนผมบางคนเริ่มร้องไห้เบาๆ คนหนึ่งยกมือไหว้พึมพำสวดมนต์ บรรยากาศมันตึงเครียดจนทุกวินาทีเหมือนชั่วโมง แล้วก็มีเสียงเคาะประตู กอบ ก๊อก ก๊อก เราทุกคนสะดุ้งพร้อมกัน พ่อใหญ่รีบห้ามเสียงดังว่า ห้ามใครลุก ห้ามเปิด เสียงเคาะดังอีก ก๊อก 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 ตามด้วยเสียงผู้หญิงแผ่วเบา เหมือนอยู่ข้างนอก เปิดประตูให้ข้า หนาวเหลือเกิน น้ำเสียงนั้นเย็นยะเยือก จนเลือดในกายผมแข็งตัวไปหมด แต่สิ่งที่หลอนกว่าคือ เสียงนั้นมันไม่ใช่แค่ดังจากหน้าบ้าน มันดังมาจากทุกทิศทาง เหมือนคนหลายสิบคนพูดพร้อมกันรอบบ้าน เปิดประตูให้ข้า หนาวเหลือเกิน เรานั่งกอดกันแน่นจนแทบหายใจไม่ออก จู่ๆ ก็มีเสียงเหมือนอะไรบางอย่างข่วนฝาผนังบ้าน แกรก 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 ไล่ไปทั่วทั้งตัวบ้าน ผมมองไปทางหน้าต่าง พลันเห็นเงาคนหลายเงายืนเรียงรายอยู่ข้างนอก เงาพวกนั้นใส่ชุดโบราณ ยืนเงียบๆไม่ขยับ แต่ทุกเงาเอียงคอมามองเข้ามาในบ้าน ภาพนั้นฝังหัวผมไปจนวันนี้ คืนนั้นยาวนานเหลือเกิน เสียงเคาะ เสียงลาก เสียงกระซิบเวียนอยู่รอบบ้านทั้งคืน ไม่มีใครหลับตาลงได้แม้แต่วินาทีเดียว จนฟ้าสาง ทุกเสียงเงียบลงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อออกมานอกบ้าน เราพบรอยเท้าจำนวนมากเต็มไปหมด ทั้งเล็ก ทั้งใหญ่ รอยเท้าเปียกชื้น เหมือนเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ และรอบบ้านเต็มไปด้วยเศษผ้าเก่า ขาดดุ้งริ่งวางกองไว้เหมือนใครตั้งใจเอามาทิ้ง
รุ่งเช้าวันนั้น พวกเราแต่ละคนสภาพย่ำแย่ นั่งซึมๆไม่พูดไม่จากันเลยครับ ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงสิ่งที่เห็นเมื่อคืน แต่ทุกคู่ตาก็หลบกันเอง เพราะดูว่าต่างคนต่างเห็นเหมือนกัน หัวหน้าคณะหรือพ่อใหญ่เดินออกไปคุยกับพระที่วัดใกล้ๆ ตอนกลับมาสีหน้าแกซีดมาก แกบอกกับพวกเราว่า ที่พวกมึงเห็นมันไม่ใช่ผีธรรมดา แต่เป็นทั้งคณะลิเกเก่าที่ตายหมู่ในป่านี้ ตอนนั้นทุกคนเงียบกริบ ไม่มีใครเชื่อหูตัวเอง พ่อใหญ่เล่าต่อว่า หลายสิบปีก่อน เคยมีคณะลิเกมาแสดงกลางป่าแถบนี้เหมือนกัน ตอนนั้นจัดงานใหญ่มีคนมาดูเยอะ แต่ระหว่างการแสดงเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้เวที ทั้งคณะหนีไม่ทัน ถูกไฟคลอกตายยกคณะ คนในหมู่บ้านบางคนเคยเห็นบ้าง ว่ามีขบวนลิเกมาเล่นเองในป่า แต่พอเข้าไปหาดูจริง ๆ กลับเจอแต่เวทีเงียบว่างเปล่า ผมฟังแล้วสั่นไปทั้งตัว เพราะเมื่อคืนที่เห็นทั้งเงาคนรำ ทั้งเสียงปี่เสียงกลอง มันคือ เขา คณะลิเกที่ยังวนเวียนเล่นไม่รู้จบ คืนนั้นพวกเราเตรียมใจจะกลับบ้าน แต่ก่อนกลับพ่อใหญ่บอกให้ทุกคนไปขอขมาที่วัดเสียก่อน พระท่านทำพิธีสวดให้ แต่บรรยากาศมันหลอน จนผมไม่รู้จะอธิบายยังไง กลางคืนหลังพิธี ผมฝันครับ ฝันว่าตัวเองยืนอยู่หน้าเวที มีคนดูเต็มไปหมด แต่ทุกคนหน้าดำเกรียม มีไฟลุกไหม้รอบตัว พวกเขาตบมือให้ผมรำ ทั้งๆที่ตาไร้แวว แล้วเสียงหนึ่งก็กระซิบว่า ต่อให้หนีแค่ไหน พวกเจ้าก็จะต้องขึ้นเวทีกับเรา ผมสะดุ้งตื่น น้ำตาไหลทั้งที่ไม่รู้ตัว เพื่อนๆในคณะหลายคนก็เล่าว่าฝันคล้ายกัน ทุกคนถูกบังคับให้แสดงอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ หลังจากวันนั้น คณะเราก็แทบแตกสลาย บางคนขอลาออก บางคนป่วยจนเล่นต่อไม่ไหว คณะลิเกมีชื่อเสียง แต่ก็พังไปเพราะทุกคนไม่อยากเข้าใกล้การแสดงอีก ส่วนตัวผม ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงปี่เสียงกลอง ไม่ว่าจะงานไหนก็ตาม มันเหมือนเสียงเรียกจากในฝัน ใจหนึ่งก็อยากหนี แต่หูผมมันยังได้ยินท่อนจังหวะเดิมของคืนนั้นวนอยู่ตลอด และจนวันนี้ เวลาเล่าเรื่องนี้ ผมยังได้กลิ่นควันไฟจางๆ คลุ้งอยู่ในจมูก เหมือนกับว่าเขายังไม่ยอมปล่อยพวกเราไปจริงๆ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเรื่องหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับ